ย้อนทำความรู้จักกับอ๋อซียูหมอดูผู้หยั่งรู้อนาคต หากจะพูดถึงอ๋อซียูหรืออ๋อไดอารี่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างแล้วเพราะว่าเธอคืออดีตผู้ดำเนินรายการอ๋อซียูทางททบ.5 เมื่อ 10 ปีก่อนและเธอยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยและการพยากรณ์ที่ขึ้นชื่อว่าแม่นยำมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ และเรื่องนี้นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ อ๋อซียูหรืออ๋อไดอารี่หรือชื่อจริงก็คืออ๋อศุภรัตน์จงรุ่งเรืองเป็นลูกสาวคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 4 คนของครอบครัวจงรุ่งเรืองเธอจบปริญญาตรีด้านการโรงแรมจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตปริญญาโทด้านการบริหารจากมหาวิทยาลัยบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาและเคยเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาบริหารธุรกิจหลักสูตรภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตด้วยและจากโปรไฟล์ที่กล่าวมาหลายคนคงแทบจะมองไม่ออกด้วยซ้ำว่าอ๋อซียูหรืออ๋อไดอารี่จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์ฮวงจุ้ยและมีญาณหยั่งรู้ที่ไม่ธรรมดาจนขึ้นชื่อในเรื่องของความแม่นยำและมีการบอกต่อแบบปากต่อปากแม้ในขณะนั้นยังไม่ค่อยมีคนไทยรู้จักหรือเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมากนักก็ตามย้อนกลับไปในวัยเด็กอ๋อซียูเคยป่วยเป็นโรคหัวใจคุณแม่จึงสอนให้นั่งสมาธิตั้งแต่อายุ 8 ขวบจนกลายเป็นกิจวัตรที่เธอทำเป็นประจำจนถึงทุกวันนี้การปฏิบัติที่สั่งสมมาต่อเนื่องทำให้อ๋อซียูมีญาณหยั่งรู้สามารถรู้เห็นอะไรที่คนปกติทั่วไปไม่สามารถรู้ได้สามารถที่จะดูบ้านคนอื่นและรู้เห็นอะไรที่ต่างจากคนทั่วไปได้และก็มักจะพูดทักอะไรออกไปตรงๆตามนิสัยความสามารถของอ๋อซียูเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะชื่อเสียงของเธอจึงเป็นที่รู้จักกันทั้งในประเทศไทยและยังโด่งดังไกลไปจนถึงต่างประเทศด้วยแต่ในอีกแง่มุมของความสามารถของเธอก็เปรียบเสมือนดาบสองคมเพราะหลายครั้งที่เธอมองเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นและไม่สามารถช่วยได้เพราะส่วนเสริมต่างๆช่วยได้ 20% แต่อีก 80% ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือกรรมของแต่ละคนนั่นเองปัจจุบันอ๋อซียูเกษียณจากงานประจำแล้วมีแต่ยังคงใช้วิชาบวกกับความสามารถเฉพาะตนช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่เรียกร้องค่าตอบแทนรวมถึงเผยแพร่ความรู้ในศาสตร์ต่างๆบนโลกออนไลน์เพื่อช่วยส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นอีกด้วย และล่าสุดค่ะอ๋อซียูก็ได้ทำนายอนาคตประเทศไทยอีก 3-5 ปีจะดีขึ้นหรือแย่ลงถือเป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์สาวแถวหน้าของวงการสำหรับอ๋อศุภรัตน์หรืออ๋อซียูผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์พยากรณ์ต่างๆโดยได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่ต้นตระกูลที่มีชื่อเสียงคือเซียนสูหมอยาแผนโบราณเกจิอาจารย์ชื่อดัง โดยล่าสุดอ๋อซียูได้มาเผยภาพอนาคตที่ตนได้เห็น จากนี้ไปอีก 3-5 ปี จะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย ผ่านทางรายการ Woody โดยอ๋อซียูได้เผยว่า ปีหน้าการเมืองเปลี่ยน ปีนี้ยังไงก็ไม่เปลี่ยน น่าจะเป็นต้นปีหน้าที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าถามว่าดีเลย ไม่มีทาง ประเทศไทยต้องเลวร้ายไปอีกอย่างน้อย 3-5 ปี ยังไงก็เลวร้าย จนจะไม่ถึงตาย แต่จะเป็นโรคที่ทรมาน ต้องอยู่กับมันทั้งชีวิต โดยที่รักษาไม่ได้ และในอนาคตที่ดินไม่มีราคา ที่ดินขายไม่ได้ เด็กไม่ซื้อ แล้วทองคำมนุษย์ก็สร้างได้ แล้วทองคำก็จะไม่มีค่า เรื่องน้ำท่วม อ๋อเห็นน้ำท่วมจริง 30 กิโลเมตร จากชายฝั่งไม่น่ารอด แต่มนุษย์โคตรเก่ง เพราะจะมีเทคโนโลยี แต่อ๋อตายไปแล้วนะ ไม่ได้เห็น เดี๋ยวไม่เกินอีกกี่สิบปีข้างหน้า มันจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งแล้ว ทำให้น้ำไม่ท่วมแล้ว มนุษย์ก็จะอยู่ต่อกันได้ เราเห็นมนุษย์ลงไปอยู่ข้างล่าง อยู่ใต้ดิน อ๋อมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ไม่บอกว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ แต่รู้ว่าตัวเองจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ ถามว่าอีก 2-3 ปีเห็นอะไร อ๋อซียูตอบว่า 3-5 ปีนี้คือยุคของการเปลี่ยนแปลง คนเลวจะรุ่งเรือง ถามต่อว่า เลวหมายถึงโกงด้วยหรือเปล่า อ๋อซียูตอบว่า ใช่ค่ะ เขาจะรุ่งเรืองสุดๆ ตั้งแต่ช่วงปีโควิด 2 ปีที่ผ่านมาจะรุ่งเรืองมากๆ ทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทย แล้วมันจะมีต่อไปอีก 3 ปี แต่ใน 3 ปีนี้มันคือการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะประเทศไทย ประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆใน 3 ปีนี้ เพียงแต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้น สุดท้ายเราจะได้เห็นแดนศรีวิไล แต่แค่ไม่ใช่ยุคของอ๋อ หากย้อนคำทำนายในปี 2018 อ๋อซียูเคยทำนายไว้ว่า จากนี้ไปเราจะกลับมาเป็นโรคติดต่อ เราจะมีโรคระบาดมนุษย์ จะตายเพียงแค่ไข้หวัดเชื้อไวรัสโง่ๆที่เราเคยดูถูก สำหรับอ๋อมันคือการต้องคำสาป ต้องเห็นคนที่ตัวเองรักเดินลงไปตายกี่หน เห็นภาพนั้นซ้ำๆไม่รู้กี่ครั้ง แต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย และเมื่อย้อนคำทำนายในปี 2020 อ๋อซียูพูดว่า พูดมาหลายปีแล้วว่ามันจะมีโรคประหลาดเข้ามาจริงๆ มันก็ไม่ประหลาดนะ มันก็คือไข้หวัด เพียงแต่ว่ามันไม่หาย ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันเลวร้ายขึ้น อันนี้จะเกิดขึ้น 100% เมื่อถามว่าเห็นตัวเองจะตายยังไง อ๋อซียูกล่าวว่า เห็นและรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่ อ๋อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ที่หมอบอกว่าจะต้องตายนานแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีมะเร็งอยู่ในร่างกายอยู่ ทุกวันนี้พูดกับลูกเลยบอกว่า ทุกๆวันแค่ม้าตื่นขึ้นมาได้ ลืมตามาเห็นพวกหนูอีกรอบ มันก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วลูก ไม่ได้อยากได้อะไรไปมากกว่านี้แล้ว แต่มีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้วค่ะ อ๋อซียูหรืออ๋อ ไดอารี่คือใคร เปิดประวัติทำไมชีวิตจึงต้องคำสาปรู้วันตายตัวเอง หากเอ่ยชื่ออ๋อศุภรัตน์จงรุ่งเรืองหรืออ๋อซียูหลายคนรู้จักเธอจากรายการ Woody FM เราจะพามาเปิดประวัติว่าอ๋อซียูหรืออ๋อ ไดอารี่คือใครและทำไมเธอจึงมองเห็นวันตายของตัวเองได้รวมถึงรอดจากโรคมะเร็งร้ายมาได้กว่า 10 ปีและเป็นอะไรกับเซียนซูที่สายบุญรุ่นใหญ่ต่างรู้จักกันดีมาติดตามกันได้เลยค่ะที่มาของญาณหยั่งรู้และความเกี่ยวเนื่องของอ๋อซียูและเซียนสูมีอยู่ว่า ญาณหยั่งรู้ที่ไม่ธรรมดานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากการปฏิบัติภาวนาเพราะเธอนั้นชอบสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิตั้งแต่อายุเพียง 8 ขวบซึ่งเป็นสิ่งที่ซึมซับมาจากคุณแม่และอากงคืออาจารย์สูหรือเซียนสู ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในการปฏิบัติธรรมและช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังทรัพย์สินเงินทองใดๆตลอดชีวิตของท่านหนึ่งในวิชาที่ท่านใช้ก็คือความสามารถเรื่องยาและสมุนไพรหากใครเจ็บป่วยมาขอความช่วยเหลือท่านก็จะเขียนตัวยาให้ไปหาซื้อเมื่อไปหาซื้อยามาต้มกินแล้วก็จะหายจากโรคอย่างน่าอัศจรรย์รวมถึงเซียนสูก็ยังได้ช่วยหลานสาวตัวน้อยที่ชื่อว่าอ๋อจากโรคมะเร็งร้ายด้วยเช่นกันด้วยความที่เธอนั้นป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็กคุณแม่จึงสอนให้นั่งสมาธิและกลายเป็นกิจวัตรที่เธอทำเป็นประจำจนถึงทุกวันนี้การปฏิบัติที่สั่งสมต่อเนื่องทำให้อ๋อซียูสามารถรู้เห็นอะไรที่คนปกติทั่วไปไม่สามารถรู้ได้สามารถที่จะดูบ้านคนอื่นและรู้เห็นอะไรที่ต่างจากคนทั่วไปได้และก็มักจะพูดทักอะไรออกไปตรงๆตามนิสัยทำให้เพื่อนๆที่โรงเรียนไม่ชอบหน้าเพราะไม่เข้าใจในความสามารถที่เธอมีและหาว่าเธอนั้นพูดโม้ในขณะที่บรรดาผู้ใหญ่และเพื่อนๆคุณแม่กลับเอ็นดูเธอมากเลยทีเดียว ความสามารถของอ๋อซียูนั้นเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะเพราะหลายสิ่งนั้นเกิดจากการปฏิบัติภาวนาไม่ได้มาจากตำราที่เรียนรู้ได้ทั่วไปเพียงอย่างเดียวซึ่งเธอได้ใช้ความสามารถพิเศษนี้มาประกอบกับวิชาความรู้ต่างๆและหลักของจตุรงคโชคซึ่งประกอบไปด้วย 1. ชื่อ 2. ที่อยู่อาศัย 3. เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม 4. อัญมณีจากความสามารถนี้ทำให้เธอไม่ได้มีชื่อเสียงแค่ในประเทศไทยแต่ยังดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวซึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่ต้องคำสาปสำหรับอ๋อซียูเพราะหลายครั้งที่เธอมองเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็นและไม่สามารถช่วยได้เพราะส่วนเสริมต่างๆช่วยได้ 20% แต่อีก 80% ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือกรรมของแต่ละคนนั่นเองกรรมแปลว่าการกระทำ